สวัสดีครับก็พบกับพวกเรานะครับในการรายการคลินิกฟองฟอดถามมาตอบไปนะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่
สวัสดีครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้ผมปรวีครับ
ผมเรวัตธีรพิยาธรครับ
ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามไปด้วยเพื่อที่ได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา
อืม
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม solidworks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมแบบครบวงจร สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
โอเคนะครับก็ เราไป PDM กันมา
สองข้อแล้ว
หลายแล้วนะครับแล้วรอบนี้เราขอกลับมาที่ solidworks กันบ้างดีกว่า
อ่าครับผม
เนาะนะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านมานะครับว่า ไฟล์กลางเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำเป็นแผ่นคลี่ใน solidworks ได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนะครับเราไม่ค่อยจะต้องเขียนแบบกันเองทุกอันแล้วเนาะก็มีคนเขาเขียนไว้มากมายแต่บางทีอาจจะเขียนจากซอฟต์แวร์อื่นๆเนาะ
อืม อืม
ซึ่งการสื่อสารระหว่างซอฟต์แวร์มันก็จะเป็นเรื่องของไฟล์กลาง
ครับ
เช่นพวก IGES Step หรือ Parasolid อะไรก็ตาม
อ่า ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จากคำถามทางบ้านเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าไฟล์กลางมัน convert เป็นพวกแผ่นคลี่ใน SolidWorks ยังไงเดี๋ยวมาดูที่จอผมเลยนะครับ
อ่าได้ครับ
ก็นะครับไฟล์ของเราก็จะมีผมมีตัวอย่างอันนึงก็คือเป็น Parasolid เนาะ x/t ไฟล์ตัวนี้
อ่าครับ
Open ขึ้นมาเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องให้มัน recognize เนาะก็เปิดอย่างเดียวสังเกตว่าก็เป็นไฟล์ import เห็นไหมครับเป็นไฟล์ import เป็นก้อนๆมา แน่นอนมันคลี่ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่วิธีทำนะครับให้จะแปลงเป็น
อ่าครับ
sheet metal เนี่ยก็คือมีอยู่2วิธีอันแรกเลยก็คือตรงตัวคือการ convert to sheet metal แล้วกด convert ไปมันจะให้เลือกผิวที่มันเป็นการ fix ว่าเอ้ยผิวไหนคือผิวที่อยู่นิ่งนะครับก็กดไป เรื่องของความหนาเราก็ปรับให้มันเหมาะสมกับงานก็ดูประมาณหรือจะวัดมาก่อนก็ได้อันนี้คือประมาณ1มิลแล้วกัน
อืม อ่าครับ
ส่วนเรื่ององศาเนี่ยการพับเนี่ยยังไม่ต้องนะครับเราให้โปรแกรมเขา auto detect ให้ได้ก็คือเรา collect all bend เลย มันจะหาให้ว่ามุมพับต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะปรับให้เองเพื่อเรื่องของ radius ในการพับนะกดติ๊กถูกไป
อืม
เพียงแค่นี้เองนะครับไฟล์กลางเมื่อสักครู่นี้ให้กลายไปเป็น sheet metal แล้วแฟลชปุ๊บออกมาเลยเห็นไหมฮะ
อืม
อันนี้คือวิธีแรกใช่อันนี้ก็คือทำได้ง่ายเลยบางคนอาจจะแบบต้องมานั่งร่างใหม่ทำใหม่ซึ่งเสียเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเป็นการ
ง่ายเดียวนะครับอืม อ่าครับ
insert bend โดยตรงคือการกำหนดให้เลยว่าโอเคเรารู้แน่นอนแล้วว่างานชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นงานแผ่นพับ
อืมครับ
เราก็กำหนดไปเลยจุด fix ปุ๊บนะครับเราเลือกพวกองศาพับต่างๆนะครับพารามิเตอร์ต่างๆ bend tolerance ต่างๆนะครับเรากดติ๊กถูกไป ก็ได้เป็นแผ่นพับเหมือนกันแฟลตออกเหมือนกันวิธีเดียวกัน
รู้สึกว่าจะง่ายกว่าวิธีแรกอีกนะครับไอ้วิธีที่สอง
ใช่ใช่แต่ว่าจะบอกว่าวิธีนี้ก็คือจะใช้กับโมเดลที่ไม่ซับซ้อนมาก ถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลที่มันมีการพับหลาย
อ๋อ
ๆ มุม บางครั้งอาจจะคงจะต้องใช้เป็น convert to sheet metal โดยตรง
ก็คือต้องเลือกเนาะว่าจะใช้วิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองกันดูแล้วแต่ลักษณะงานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ก็แล้วแต่ถ้างานง่าย ๆ คือ insert bend เข้าไปง่ายสุด
อ่าครับผม
นะครับ ก็สำหรับคำถามข้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังติดปัญหาเรื่องของการ
อ่าครับ
import ไฟล์อยู่แหละ
อ่าครับผม
นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปใหม่ๆออกมาได้ตลอดเวลานะครับนะก็อย่าลืมนะครับ พบกันกับพวกเราเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ